ค่ะ อาจารย์ภัทราภรณ์กิจผลเจริญนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมในบทที่สามนะคะ ซึ่งบทที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวแปรสุ่มนะคะ แบบไม่ต่อเนื่องนะคะ เมื่อมันเป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องนะคะ ค่า x มันก็จะมีค่าเป็นจำนวนเต็มนะคะ เช่นมีค่าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง อะไรอย่างนี้นะคะ เรียกว่าตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่อง เพราะกระโดดนะคะ เลขจำนวนจริงจากศูนย์ไปหนึ่งจริงๆมันมีค่าได้เยอะแยะใช่ไหมคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าห้า อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่ามันข้ามไปเฉพาะเลขจำนวนเต็มจากศูนย์เป็นหนึ่งจึงเรียกตัวแปรสุ่มประเภทนี้ว่าไม่ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งตัวแปรสุ่มประเภทนี้ที่เราจะเรียนกันเรามีทั้งหมดอยู่นะคะ ที่เป็นหลักๆก็คือมีทวินามกับการแจกแจงแบบปัวซองนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการทำตัวอย่างแต่ละอันว่าเราอ่านแล้วเราเข้าใจไหมว่าในแต่ละข้อที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันเป็นการแจกแจงแบบใดกันแน่นะคะอ่ะลองมาดูตัวอย่างที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า ให้ x เป็นตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงทวินามบอกตรงๆเลย ให้เราเลยว่า x เป็นทวินามนะ มี n สิบ p ศูนย์จุดแปด ให้หา p ที่ x เท่ากับหกนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันทวินามหรือเปิดตารางก็ได้นะคะ แต่ว่าในนี้ก็จะเน้นให้เปิดตารางเป็นนะคะ แต่ว่าถ้าอยากแทนค่าทำได้เช่นเดียวกันนะคะ p ที่ x เท่ากับหกก็จะเท่ากับ n ก็คือสิบ cx c หก n c หก n cx p p คือ ศูนย์จุดแปด นะคะกำลัง x ก็คือกำลังหก แล้วก็ q ก็คือ ศูนย์จุดสอง กำลัง n ก็คือ สิบ ลบ x ก็คือ หก นะคะ เมื่อเราคำนวณออกมาตัวนี้ก็จะได้ความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ หก ตัวนี้มันเป็นฟังก์ชันทวินามของมันนะคะ ถ้ารู้ว่า x ตัวไหนเป็นทวินามเนี่ยจะมีฟังก์ชันแบบนี้เลยก็คือสูตรเป็น ncx นะคะ p กำลัง x q กำลัง n ลบ x นะคะ โดยที่ x ของเรามีค่าเป็นศูนย์จนถึง n ที่มีนะคะ ในที่นี้ n ของเราเป็น สิบ ครูก็แทนค่าตัวนี้ด้วย สิบ นะคะ ข้างล่างให้หาความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ หก ครูก็แทนด้วย หก p นะคะ ศูนย์จุดแปด โจทย์ให้มานะคะ x ก็คือ หก โจทย์ถามนะคะ q q มาจากไหน q ตัวนี้ก็มาจาก หนึ่ง ลบ x นะคะ เอ้ย หนึ่ง ลบ p นะคะ q เท่ากับ หนึ่ง ลบ p เพราะฉะนั้น p เป็น ศูนย์จุดแปด q จึงเป็น ศูนย์จุดสอง นะคะ แล้วก็ยกกำลังด้วย n ลบ x n คือ สิบ โจทย์ให้มานะคะ ลบ x คือที่โจทย์ถาม เพราะฉะนั้นจากตัวนี้ถ้าเราทำการคำนวณนะคะ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ หก หรืออีกแบบหนึ่งคือดูจากตารางก็ได้ ตารางทวินามนะคะ จะเป็นตาราง ตัวตารางที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ตารางทวินามนะคะ ตารางทวินามก็จะ นะคะตารางทวินามตัวนี้นะคะก็จะให้ค่าความน่าจะเป็นน้อยกว่าเท่ากับ นะคะ เรามาดูในตารางนะคะลองทบทวนจะมีค่า n ที่เราต้องทราบจะมีค่า x ที่เราต้องการหาแล้วก็จะมีค่า p ที่เราต้องทราบอย่างข้อนี้นะคะ n เท่ากับสิบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเปิดทวินามไปที่ n เท่ากับสิบซึ่งอยู่ในหน้าที่สองนะคะ n เท่ากับสิบอยู่ตรงนี้นะคะ p เท่ากับ ศูนย์จุดแปด อยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราลากมาเจอกันนะคะ p ศูนย์จุดแปด n เท่ากับสิบนะคะลากมาเจอกันก็จะเจอช่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะลองดูว่ามีตัวไหนให้บ้าง อ่ะมีช่องนี้ทั้งหมดนะคะที่ x ต่างๆกัน นะคะจากนั้นเราก็ดูที่คำถามให้ให้หาความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับหกแต่ตารางนี้อย่างที่ครูบอกตอนต้นเป็นตารางน้อยกว่าเท่ากับ เพราะฉะนั้นที่เราเปิด x ที่ค่าไหนนะคะค่าที่ได้อย่างเช่นเราเปิด x ที่เลขหกนะคะมีค่าตัวนี้นะคะเลขที่เลขหก ศูนย์ จุด นะคะ มีค่า ศูนย์จุด หนึ่งสองศูนย์เก้า ความหมายของตัวนี้คืออะไรความหมายของตัวนี้คือ p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับหก นะคะเพราะตารางนี้เปิดมาได้ค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับเสมอ เปิดที่เลขหกก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับหกนะคะแต่ว่าในโจทย์ต้องการแค่หกเท่านั้นไม่ต้องการน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราจึงต้องลบด้วย p ที่ x น้อยกว่าหก แต่น้อยกว่าหกเนื่องจากตัวแปรสุ่มมันเป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องนะคะที่เส้นจำนวนที่เรามี ขอเพิ่มพื้นที่นิดหนึ่งนะคะ ที่เส้นจำนวนที่เรามี ตัวนี้นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หกเราอยากหาความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับหกตัวนี้ตัวเดียวแต่เปิดตารางแล้วได้ p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับหกคือได้ตรงนี้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ศูนย์ จนถึง p ที่ x เท่ากับหกเลย นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดส่วนที่เราไม่อยากได้ส่วนที่เราไม่อยากได้คือตรงนี้ทั้งหมด นะคะเว้นตัวนี้ไว้ตัวเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็คือ p ที่ x น้อยกว่าหกนะคะแต่ p ที่ x น้อยกว่าหกระหว่างหกไปห้าเนี่ยไม่สามารถมีตัวแปรสุ่มทวินามได้เพราะตัวแปรสุ่มทวินามเป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องมีค่าเฉพาะเลขจำนวนเต็มนะคะเพราะฉะนั้นน้อยกว่าหกมันก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับห้านั่นเองนะคะตัวนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าต้องการหาความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับหกเนี่ยจึงมีค่าเท่ากับ p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับหก ลบ p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับห้านั่นเอง ซึ่ง p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับหกเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์เก้า และ p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับห้าก็คือตัวนี้นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สามสองแปด นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นคำตอบมาค่ะ นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดแปดหนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้อถัดไปนะคะ ข้อถัดไปบอกว่าให้ x ตัวแปรเป็นตัวแปรสุ่มที่มีการแจกแจงทวินามเหมือนเดิมนะคะ ทวินาม มีฟังก์ชันความน่าจะเป็นคือตัวนี้ให้ฟังก์ชันมาเลยนะคะ เมื่อให้ฟังก์ชันมาแบบนี้ลองอ่านฟังก์ชันนะคะ ให้อะไรมาบ้างนะคะ ตัวแรกตัวนี้นะคะ ขอขยายใหญ่นิดนึงอ่ะ บอกว่า b b ก็คือการบอกว่ามันเป็นไบโนเมียลทวินามนั่นเองนะคะ ตัวแปรสุ่ม x ของเรามีตัวนี้ แปด คือ n นะคะ มีตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง คือ p อ่ะ แล้วก็บอกว่า ได้มาว่า n c x นะคะ ก็คือฟังก์ชันทวินามของมันนะคะ ขออนุญาตขยายนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็น n ตัวนี้เป็น p นะคะ มีฟังก์ชันทวินามเป็น n นะคะ ก็คือ แปด ซี เอ็กซ์ p ศูนย์จุดหนึ่ง กำลัง x และ q ก็คือ หนึ่งลบศูนย์จุดหนึ่ง ได้ ศูนย์จุดเก้า นะคะ กำลัง n ลบ x นะคะ อันนี้เป็นฟังก์ชันทวินามของมัน โดย x มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง n ก็คือ แปด นั่นเองนะคะ ข้อหนึ่งบอกว่าให้หา p ที่ x มากกว่า สาม ก่อนอื่นเราต้องมาตีความก่อนว่า p ที่ x มากกว่า สาม ถ้าเปรียบกับในตารางของเรามากกว่า สาม นั้นเราเปิดไม่ได้ เพราะว่าตารางเปิดมากกว่าหรือเท่ากับอย่างที่บอกไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน ตารางเปิดน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเครื่องหมายมากกว่า ให้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับซะก่อนนะคะ จากเส้นจำนวนนะคะ อา สาม อยู่ตรงนี้นะคะ เริ่มต้นที่ ศูนย์ จบที่ แปด นะคะ ข้อนี้ มากกว่า สาม ก็คือตรงนี้เป็นต้นไป มากกว่า สาม นะคะ ก็คือ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิ่งที่เราอยากได้คือ สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด เพราะฉะนั้นตัวที่เราไม่อยากได้ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง และก็ สาม ถูกไหมคะ ตัวที่เราไม่อยากได้นะคะ อ่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม คือตัวที่เราไม่อยากได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลบ ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม ทิ้ง ซึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สาม รวมกันเขียนได้เป็นความน่าจะเป็นที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้แบบนี้ อ่ะ จากนั้นลบออกจากตัวไหนก็ลบออกจากทั้งหมดที่มี ทั้งหมดตัวนี้นะคะ ความน่าจะเป็นทั้งหมดที่มีเราเรียนกันแล้วในบทที่สอง ความน่าจะเป็นของทุกตัวนะคะ ของเหตุการณ์ A ทุกตัวใน sample space เต็มที่ที่สุดนะคะ ก็คือมีความน่าจะเป็นตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง เพราะฉะนั้น P ของ sample space นะคะ มีความน่าจะเป็นเท่ากับ หนึ่ง sample space ก็คือทุกอย่างที่เป็นไปได้ในที่นี้ก็คือ x เป็นไปได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง แปด เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นตั้งแต่ ศูนย์ ถึง แปด ก็คือเส้นสีม่วงตรงนี้นะคะ จะมีความน่าจะเป็นคือ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา หนึ่ง ตั้ง ลบด้วยตัวที่เราไม่ต้องการคือ p ที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สาม ก็จะได้เป็น p ที่ x มากกว่า สาม ตามที่โจทย์ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ไปเปิดตารางก็จะได้เป็น n เป็น แปด นะคะ อยู่นี่นะ p ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ อยู่ที่นี่อ่า x ตัวนี้เลขสามนะคะ อยู่ตรงนี้เลขเลขสาม เพราะฉะนั้นลากมาเจอกันก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้าห้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ พอจะได้ไหมคะ?